สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงานทวีทรัพย์บาดาล เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็ได้ให้มาทำการขุดเจาะบ่อบาดาล ให้กับประปาหมู่บ้านครับผม ตอนนี้ความลึกบ่อของเราก็เจาะไปที่ เจ็ดสิบห้า เมตรแล้วครับ ปริมาณน้ำก็ เริ่มมีมาเรื่อยๆครับผม ประมาณ สี่ห้า คิวได้แล้วครับตอนนี้ เราจะทำความลึกกันไปที่ หนึ่งร้อย เมตรครับผม ในสเปคที่อบต.เขาตั้งมาครับผมความลึกหนึ่งร้อยเมตรครับ จุดนี้น้ำดีครับผม ก็อีก ไม่กี่ก้าวนะผมก็จะถึงความลึกที่ร้อยเมตรแล้วครับ ความสำเร็จใกล้เข้ามาทุกทีครับผม หากลูกค้าท่านใด อยากจะได้บ่อบาดาลไว้ใช้ครับ กำลังลังเลอยู่ว่าจะเจาะขนาดกี่นิ้ว ก็ลองติดต่อสอบถาม เข้ามาก่อนได้ครับ เรายินดีให้คำปรึกษาครับผม เพื่อเป็นการตัดสินใจในการเจาะบ่อบาดาล เราต้องมีข้อมูลก่อนครับว่า เราอยากเจาะบ่อกี่นิ้วเอาน้ำประมาณกี่คิวครับผม เบื้องต้นเราต้องรู้รายละเอียดก่อนครับ จะได้ไม่ผิดพลาดทีหลังครับผม อยากจะเจาะบ่อบาดาลอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือว่าทำชุดหอถังแท้งน้ำ ติดต่อสอบถามทีมงานเราเข้ามาได้ครับ ที่ช่องทางครับผม เฟซบุ๊กช่างโจรับเจาะบาดาลครับผม หรือจะเป็นเพจทวีทรัพย์บาดาล by ช่างโจครับผม หรือจะเป็นเบอร์โทรครับตามนี้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ช่างโจยินดีรับใช้บริการสวัสดีครับ